ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต๊ะคำตากล้าอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับอยู่ไฮ่อยู่นา มื้อนี้ ขาดหน้าครับโอ้ เมื่อย พูดนะ พากันเอ็ดไฮ่เอ็ดนาตัวมื้อนี้ พากันย่องที่นี่สองมื้อนะครับพากันแบกรถไถ เพราะว่าไอ้ ป้าเพิ่นหาเอาไมคโครมาลงครับ ป้าเพิ่นหาเอาไมคโครมาหลอกหน้าใหม่เอ็ดหน้าใหม่บาดนี้รถไถ รถไถอัน เขาเจ้ามาลงลงบ่ได้ครับ ลงบ่ได้ก็เลย ห้องลูกห้องหลานห้องพี่น้องมาเฮ็ดซอยกัน รถไถมาซอยกันมีอยู่สี่คันครับมีแต่พี่น้องมาซอยกันอีกคันหนึ่งได้ถอดหัวแล้วครับคุณ เครื่องนอกครับ มันลม ตกขี้ตมดูหลายก็เลยไปบ่เป็นแล้ว ก็เลยเครื่องนอกกระจมไปซ่อมมือเช้านะครับ คุณข้างคุณเพิ่งกระดำหน้า คุณ มือนี้จ้างคนหาหกคนพี่น้อง เพราะว่าหอดเวลาเลิกงานแล้วบ่าวต๊ะกับบ่มี เวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงคือกัน เพราะว่า ค่า ขาดหน้ากับเจ้าข้าเจ้าดำหน้าไวซะเหลือเกิน ขาดเกือบบ่ทันครับขนาดรถไถ สามคันขาด ซอยกันก็ยังเกือบบ่ทันครับ นะ ทีมงานหมอน้อยๆนี่ก็สุดยอดครับ เอา ผู้ใดกับเมื่อย พากันย่องเอาบดมือ คุณ คุณประพิษเพิ่นก็ดำหน้าเองครับ หลายปีแล้วเพิ่นบ่ได้มาดำหน้าคุณครับคุณป้า เพิ่นก็ได้ย่อง เอ็ด อีก ล่องเพิ่นเอ็ด หาเอ็ดหน้าปีแรกครับคุณป้าเพิ่น นะครับ หน้าเพิ่นมีแต่ไห้ใหญ่ครับพุ่นนะ หน้าทงใดก็เอิ้น หน้าหน้าให้ใดก็ สองไร่พุ่น ให้หน้าแต่ละไห้ เหนื่อยแห้ง เอาเปลี่ยนรถไถครับรถไถเบาตะเอาย่องแล้ว รถไถเบาตะย่องบนมือแล้วก็เลยถอดขาดไปใช้คันนั้นครับบัดนี้ เอาคันนั้นย่องครับ นี่นะครับ พี่น้องป้องปลายกันซอยกัน งานเป็นทางเอ็ดหน้า ยามมีหยังก็ซอยกันซอยเรือกัน เอ็ดซอยกันไปครับ หมอน้อยๆจัดแล้ว สุดยอด เอา ครับเป็นเบิร์ดครับหมอนี่รถไถยันมารถไถ รถรถไถยันมากับพ่อออกให้ขั้นหนึ่ง เลี่ยน ยังเลี่ยนอยู่ครับเพราะว่า ช่วงนี้ยังเลี่ยนอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ไอ้โควิดครับ ทางใดก็เลี่ยนแต่ออนไลน์อยู่ โอ้สุดยอดสุดยอด เอาดีๆเด้อ รถไถเบ้าตาก็จะตายแล้ว ซ่อมๆมึงเสียงเปลี่ยนครับ เอาแม่ เอาแม่ ย่อมแล้วบ่
พอแล้ว
<laughs>
นี่นี่ห่วงใหญ่เนาะ
มา
พอแล้วครับ
มืออนขาดไหมบ่
ได้ได้ดำได้คาดไหมตา
แม่นแม่นได้ได้ขาดไหมแล้วมืออน
ดำเลย ปลาไปโห
คืออันว่าง
ให้เขาคาดเมื่อวานเขาได้ลูกที่เลยเรา เออปล่อยน้ำลูกพี่แค่ บ่อนั้นเลยก็แดงอยู่ ลมพัดแล้วแห้งอยู่
แม่น
เขาได้ดำมือนี้ปล่อยน้ำตื้นคาดอีก
ไปครับ โอ้โห พากันดำให้ดำหน้า ซอยกัน หมอนี่ก็สุดยอดอย่าไปแก่เด้อลมเด้ เบิดคักก็อยู่กับหมอนี่ละ เก่งแล้วนี่ ผู้ใดจองไว้เป็นลูกเขยอยู่บ่ครับสุดยอดได้นี่ <laughs> บุก สายบูเบิก ครับ จะพายาง ไปเล็ดนางพูนยางไปหาเพื่อนทำให้ดำหน้าอยู่เพื่อนจะเอาให้นะให้มันแล้วครับ เพราะว่ามืออื่นนี่ เอ บริจางคนครับ ยังอีกสามให้ทั้งไตกับบ่ฮู้ว่ายังได ทั้งไตสามให้บ่ฮู้ว่ายังไดเพราะว่าป่าเพิ่นจะพิจารณาใหม่ก่อนเพราะว่าตะกร้าก็ยังอีกให้หนึ่ง เพราะดินมันลมครับ ไป หายางเล่น ยางเลาะมึง ไปพากันเปงน้ำดำครับ ใครจะมีโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ตัวนั้น โอ้ยโซลาร์เซลล์แล้วแล้วครับพี่น้อง ก็ทั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมครับ พาคุ้มไว้อยู่ ถ้าหลักขาดบ่ได้ครับหน้าทงนี่เอ็ดบ่ได้ เบิร์นเบิร์นเบิร์น นะสุดยอดครับสุดยอด สกัน เฮือนคุณป้ายังบ่แล้วครับเฮือนคุณป้าคุณ บ่าวตุ้ยเพิ่นขึ้นโครงหลังคา บ่าวตุ้ยเพิ่นเอิ้น เฮือนคุณป้ายังบ่แล้ว ป้าเพิ่นบอกว่าไอ้หยุดซะก่อนเฮือนครับ ก็เลยเพิ่นบอกว่าหยุดก่อนมาขาดหน้าไถนาให้ซะก่อนก็เลยได้หยุด ปะหม้องนั้นมา สู้กับ หน้าต่อครับ เฮ็ดไว้ ได้พากันเฮ็ดอัน ได้สองมือแล้ว เมื่อวานก็ไปหาบ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอมาครับไปสอบถามเพิ่นเฮ็ดจั่งใด บ่ได้ออกไปหาเพิ่นจักเทื่อเพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังต่อเติมหม้องชมวิว บรรยากาศเลาะไอ้ หม้องสระเพิ่นครับ ย่างออกไปจิบกาแฟ ไป พากันย่องเอาเบิดมือเบิดเว้นแล้วตกแรงมากครับบ่าวตากระถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ อืม อืม เอา หากันเถิงหากันเถิงอย่าลงมามันล้มมึงนี่หากันเถิงเออ เพิ่นย่องออกกันมาคักๆ ดำให้ทำหน้าเพิ่น มองมีตอนนี่คือหม่องมันลมครับพี่น้อง ปีหน้ามาเฮาจังบ่ยากหม่องใดมันลมหม่องใดบ่ลมเฮาก็จะรู้จัก เฮาก็เลยซักหลักไว้ครับซักไม้ไว้ ทั้งเบิดก็มีอยู่หกไร่ครับ หกไร่กับไร่ละไร่สองไร่ หน้าปีนี้โคตรเมื่อยครับเมื่อยครับมื้อนี้ปีนี้ เอา ดำดำแล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว <laughs> ยอดครับพุ่นนะเอ้ยปัก สู้เขา หลังจากเขาเจ้าหนีเบิด หกคน ที่จ้างมากอะ ยังสำนีนะครับ ไทยกับของเอ็ดเอา ครับ ประมาณนี้เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่า เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บรรยากาศคือเก่า อยู่ไร่อยู่นาบ่ได้เข้าเมือบ้านจักเทื่อ ในบ้านก็ ก็ว่าบ่ได้เข้าเมือก็เข้าเมืออยู่ครับหมู่บ้านนี่เข้าไปหาบ่าวนิพนธ์ นะครับ แต่บ่มีขากล้องตั้งไว้ บ่ได้มีขากล้องตั้งครับก็เลย บุเบิกจังซี่ครับ มีขากล้องก็เลยบ่ได้ถ่าย บรรยากาศช่วง เช้าๆให้พี่น้องเมืองช่วงเที่ยง เขาเจ้าดำนากันหลายๆคนม่วนๆก็เลยมาถ่ายช่วงแลงครับผู้ดีให้ไอ้คาด คาดขีดก้อนขี้ไถแตกแล้วก็ให้ เด็กหน่อยเพิ่นเด็กหน่อย ยำให้มันเละครับบัดนี้ เอา นะครับ มาพี่น้องทางใด ยังไปดำให้ดำหน้าหรืออยู่พ่อเกี่ยวหรอบ่ ปีนี้ได้เอ็ดให้เอ็ดหน้าบ่ครับ สุดยอดได้ปีนี้ ฝนก็บ่ค่อยมีครับ ออกออกเขาๆอยู่ฝนก็ ตกยานสามมื้อ พอดินไล่นะครับก็บ่ค่อยไอ้ บ่พออันดำหน้าก็เลยแผงโซลาร์เซลล์ซอยครับกับเครื่องสูบน้ำ อ้าว คลิปนี้ก็ บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง บ่าวต๊ะฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต๊ะคำตากล้า เพราะว่า ดำให้ดำหน้าสู่ปีกับบ่าวต๊ะจะถ่ายสู่ปีให้พี่น้องในเมืองได้รับชมบัดนี้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคน ข้าวขึ้นเล้า ถ่ายเมืองเบิดทุกอย่างครับพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาอยู่หม่องเก่านี่ล่ะ มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ